สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันนะครับ ซึ่งมีคนถามเข้ามามากมายเลยนะครับว่าบัตรเนี่ยสามารถกดเป็นเงินสดได้ไหม แล้วเงินที่ได้รับมีอะไรบ้าง และเงินสามารถกดได้วันไหน สามารถดูรายละเอียดทั้งหมดได้ที่คลิปนี้เลยครับ อันดับแรกนะฮะ ผมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ คือ 1 ไม่สามารถกดเงินสดจากบัตรได้นะครับ ส่วนข้อที่2ก็คือสามารถกดเงินสดจากบัตรได้ครับ อันดับแรกนะฮะ เรามาพูดกันถึงการไม่สามารถกดเงินสดได้นะครับ ก็คือ การที่เราใช้ซื้อของในร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ มันก็คือเงินที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะฮะ ที่เราไปซื้อของตามร้านแล้วก็ใช้บัตรรูดอะครับ เงินในบัตรตัวนี้ฮะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ และจะได้รับเงินทุกวันที่1ของเดือนนะฮะ ข้อต่อมาครับเป็นการช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้มนะครับ จะได้รับคนละ 45 บาทต่อ 3 เดือนนะครับ และสามารถใช้ซื้อก๊าซหุงต้มได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ เพราะเขาจะได้รับเครื่อง EDC ที่ไว้ใช้รูดบัตรสวัสดิการของรัฐครับ เงินตัวนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกันครับ ต่อมาจะเป็นการช่วยเหลือค่ารถโดยสารสาธารณะนะครับ ซึ่งจะได้คนละ 500 บาทต่อเดือนครับ จะสามารถใช้กับรถโดยสารที่รองรับระบบ e-ticket เท่านั้นนะครับ ซึ่งเวลาใช้ก็สะดวกมากๆฮะ ก็คือเราขึ้นไปบนรถนะครับ จะมีเครื่อง e-ticket ติดไว้อยู่บนรถ เราก็เอาบัตรสวัสดิการของรัฐเนี่ยฮะ แนบใส่เครื่อง e-ticket นะครับ เครื่องก็จะทำการตัดยอดเงินอัตโนมัติจากบัตรเราทันทีฮะ ส่วนข้อต่อมานะครับ จะพูดถึงเรื่อง เงินที่ช่วยเหลือนะฮะ ที่สามารถกดเป็นเงินสดได้ครับ เงินตัวแรกนะฮะ จะเป็นเงินเฉพาะนะครับของผู้ที่เข้าร่วมโครงการฝึกอาชีพเท่านั้นนะครับ ซึ่งใครที่ไม่ลงโครงการนี้ก็จะไม่ได้รับเงินตัวนี้นะครับ จะได้รับเงินทุกวันที่3ของเดือนนะครับ ถึง สิ้นปีนี้ 2561 ครับ เงินตัวนี้นะครับ สามารถกดเป็นเงินสดได้เลยฮะ เอาไปซื้ออะไรก็ได้ครับ ตามใจชอบได้เลย เงินต่อมาครับ เรียกได้ว่าเป็นเงินโบนัสเลยครับ สำหรับผู้ที่ถือบัตรนะฮะ ซึ่งจะได้รับนะครับคนละ 500 บาทนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยฮะ ทางรัฐนะครับจะเริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่ 8 9 10 ธันวาเป็นต้นไปนะครับ ก็ถ้าให้ชัวร์นะฮะ ก็คือเราไปกดวันที่ 11 นะครับ เงินจะได้แน่นอนฮะ ข้อต่อมานะครับ ก็คือรัฐใจดีนะฮะ ไม่เก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่มจำนวน 5% กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการของรัฐครับ คือเมื่อเราใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการซื้อของที่ร้านธงฟ้านะฮะ ทางรัฐนะครับจะโอนเงินคืนให้จำนวน 5% ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดในแต่ละเดือนฮะ เงินที่ได้รับนะครับจะเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-money นะครับในทุกๆวันที่ 15 ของเดือนครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2562 ฮะ ข้อต่อมาครับเป็นเงินช่วยเหลือเรื่องค่าน้ำค่าไฟนะครับ เงื่อนไขการช่วยเหลือนะครับก็คือค่าไฟฟ้านะฮะต้องไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนครับ ส่วนค่าน้ำประปานะครับไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนครับ ข้อนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราใช้เกินเงื่อนไขที่ทางรัฐกำหนดนะครับ เราต้องชำระเองทั้งหมดนะฮะ วิธีใช้นะครับ ก็เวลาเราไปชำระค่าน้ำค่าไฟนะครับ ให้เรานำใบเสร็จนะครับ พร้อมกับบัตรประชารัฐนะครับ ยื่นไปพร้อมกับชำระเป็นเงินสดนะครับ แล้วทางรัฐนะฮะจะโอนเงินกลับเข้ามาในบัตรให้ในเดือนถัดไปครับ เงินรอบแรกที่จะได้รับนะครับ จะได้รับวันที่ 18 กุมภานะครับ ปี 2562 นะครับ และเงินจะเข้าทุกๆวันที่ 18 ของทุกเดือนครับ ต่อมาจะเป็นสำหรับผู้สูงอายุนะครับ 60 ปีขึ้นไปฮะครับ จะได้รับเงินสงเคราะห์นะครับ 50 ถึง 100 บาทต่อเดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับรายได้ของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ฮะ เงินส่วนนี้นะครับจะเข้าทุกๆวันที่ 15 ของทุกเดือนนะครับ จนถึงเดือนมีนาคม 2562 ครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องช่วยเหลือค่าเช่าบ้านนะครับสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปครับ จะได้รับเงินเป็นจำนวน 400 บาทครับ เงื่อนไขนะครับขึ้นอยู่กับว่าตอนเรากรอกข้อมูลนะครับ เราลงไว้ว่าเรามีที่อยู่อาศัยหรือไม่นะครับ ถ้าเราเป็นบุคคลที่ไม่มีที่อยู่อาศัยหรือว่าเช่าเขาอยู่นะครับ จะได้รับเงินส่วนนี้ไปครับ เงินจะเข้านะครับทุกวันที่ 12 ของเดือนนะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงเดือนกันยาปี 2562 ครับ ครับ นี่ก็เป็นเงินช่วยเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเงินช่วยเหลือนะครับ ค่าเดินทางไปรักษาพยาบาลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพของท่านนะครับ เป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทครับ จะได้รับวันที่ 11 ธันวาคม ปี 2561 นะครับ ได้คนละครั้งนะครับ แค่ครั้งเดียวฮะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดนะฮะ บัตรสวัสดิการของรัฐครับ ท่านใดที่ยังสงสัยและไม่เข้าใจในบางอย่างนะครับ สามารถเม้นถามได้นะครับ และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลดีๆนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆ ผมจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆกันนะครับ หรือถ้าข้อมูลของผมไม่ถูกต้องนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
Gone, I know that time don't wait for no one.